กองเรือบรรทุกเครื่องบินกองที่สองเคลื่อนเข้าสู่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ยู เอส เอส Dwight D. Eisenhower เรือบรรทุกเครื่องบินเปี่ยมศักยภาพของสหรัฐอเมริกาจุกำลังพลได้สูงสุด ห้าพัน นาย รองรับเครื่องบินขับไล่และเครื่องบินลาดตระเวนได้มากกว่า หกสิบ ลำ มีเรือติดตั้งขีปนาวุธนำวิถีอีก สาม ลำ คุ้มกันความปลอดภัยและสนับสนุนภารกิจเรือธง นี่คือกองเรือที่สองที่สหรัฐส่งไปช่วยอิสราเอล ก่อนหน้านี้สหรัฐอเมริกาส่ง ยู เอส เอส Gerald R. Ford เรือบรรทุกเครื่องบินที่ใหญ่ที่สุดในโลกและเปี่ยมศักยภาพที่สุดของสหรัฐไปประจำการ เรือลำนี้รองรับเครื่องบินได้กว่า เจ็ดสิบห้า ลำ ทั้งเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบแปด Super Hornet และเครื่องบิน อี สอง Hawkeye นอกจากนี้ติดตั้งขีปนาวุธพื้นสู่อากาศพิสัยกลาง รับมือการโจมตีจากอากาศยานฝ่ายตรงข้าม แถลงการของรอยออสติน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสหรัฐระบุว่าการขยับตัวครั้งนี้มีเป้าหมายป้องปรามการกระทำยั่วยุ
Will be heading that way, and that is why the president has ordered the U S S Gerald R.
โฆษก สภาความ มั่นคงแห่งชาติ ยืนยันว่า ต้องส่งกองเรือไปเพื่อไม่ให้สงครามขยายวงกว้าง
Ford.
หรือเบนความสนใจของอิสราเอลไปจากฮามาส
We are worried about the potential escalation and widening of this conflict. We don't want to see any actor, be it a state actor like Iran or another terrorist group like Hezbollah, widening this conflict, opening up additional fronts uh, that will distract the Israeli Defense Forces from their primary fight against Hamas.
การปะทะกันบริเวณพรมแดนอิสราเอลและเลบานอนเกิดขึ้นต่อเนื่อง ทำให้อิสราเอลต้องเคลื่อนกำลังพลส่วนหนึ่งไปประจำการ นักวิเคราะห์ประจำ International Crisis Group หรือ ไอ ซี จี มองว่าสถานการณ์ตามแนวพรมแดนตอนเหนืออยู่ในภาวะอันตราย ขณะที่อิหร่านเตือนอิสราเอลให้หยุดสงครามในกาซา ไม่เช่นนั้นกลุ่มฮิสบอลเลาะห์หรือเฮสบอลลาอาจเข้าร่วมสงครามครั้งนี้
طبعا دریافتم که با توجه به سناریوهای در مقابل حزب الله هر گونه اقدامی یک زلزله بزرگ علیه صهیونیست ها خواهد بود.
นักวิชาการมองว่าคู่ขัดแย้งของอิสราเอลอาจใช้โอกาสโจมตีอิสราเอลทั้งสองด้าน ซึ่งอิสราเอลเตรียมพร้อมอยู่แล้ว
แล้วก็ฮิสบอลเลาะห์เนี่ยผมคิดว่าเขาก็พร้อม แล้วเขาก็เป็นนี่แหละครับเป็นเป็นหน่วยหนึ่งเป็นเป็นที่ที่ให้ท้ายฮามาสตรงๆ คือว่า โจมตีอิสราเอลทางอ้อมแล้วก็เหมือนกับว่าขู่ด้วยอะไรด้วยอิสราเอลถึงจะไปบุกก่อนนะ นะครับก็เป็นไปได้ครับว่าอาจจะเป็นการรบสองฉากเลยนะครับอาจจะเป็นทั้งทั้งทางใต้ที่กาซาทางเหนือที่ฮิสบอลเลาะห์ซึ่งทางอิสราเอลนี่เขาเตรียมการไว้อย่างนี้อยู่แล้ว
สงครามส่งสัญญาณทวีความรุนแรงยิ่งขึ้นเมื่อคู่ขัดแย้งโดยตรงและประเทศมหาอำนาจผู้สนับสนุนแสดงแสนยานุภาพพร้อมรบ จังหวะการเจรจาช่วงนี้จึงเป็นช่วงเวลาสำคัญที่อาจช่วยจบความขัดแย้งดับไฟสงครามก่อนการปะทุ
Prime Minister, thank you very much. Secretary of State here.